งามหลาย
ใครว่าสวยบวกหนึ่งมาหน่อย
เห็นไหมบอลลูนอยู่ใกล้ๆเลยค่ะฟินมากสวัสดีทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่วังเวียงจ้าและตอนนี้เรากำลังล่องเรือคายักนะคะวิวสวยบรรยากาศดีมากเลยนี่
อุ้ยใหญ่มาก ไผ่มาเมืองวังเวียงนะหามผ่านกิจกรรมนี่
แม่น้ำก็เย็นเย็นหุ่นมาเดิมมาเดิมหุ่นม้วนม้วน
เออ เป็นยังไงบ้างพี่ดาว
ฟินมากอยู่ช่องไหนคะจะไปติดตามค่ะช่องไหนคะ ช่องจอมเหรอคะหรือช่องเมกเพิ่นกับมาเที่ยวอีหลีเนาะเพิ่นบ่พายเลย <laughs> สมว่าเพิ่นอยากนั่งกับไก่ค่ะเพิ่นบ่พายเลย เหนื่อยไหมที่รัก
บอ
เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟนใครมาที่วังเวียงนะคะทุกคนห้ามพลาดเลยกิจกรรมนี้ล่องคายักสนุกม่วนหลายมากหลายค่ะทุกคน
เอาพายเลยมาดิ
ผู้ใดสิพาย ถ้าใครฉันนั่งนี่แล้วก็พายกลับหลังบอก
เออเอาหมุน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  เอามานี่เขาจะพายเอง
นี่ค่ะทุกคนข้างหน้า ข้างหน้ามันสิเป็นคลื่นนะคะมันสิมีหินแล้วก็เป็นคลื่นนะคะ ข้างหน้าค่ะทุกคนนี่ ไฮไลท์อยู่ข้างหน้า เนี่ยมีเป็นคลื่นนะคะทุกคน สนุกไหมฟินมาก ข้างหน้าน้ำแรงค่ะทุกคน ไปไปไป ไปตาไปตา ไปเลย สนุกมากม่วนหลายม่วนหลาย สบายดี ม่วนหลายม่วนหลาย สุดยอดเลยค่ะทุกคนสนุกมาก เนี่ย ระหว่างทางก็จะมีคลื่นนะคะ นี่อุ้ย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 ลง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  โคตรมันโห เราจะผ่านจุดนี้ไปให้ได้
ระวังเด้อระวังเด้อ
ไอ้ลุงพายดีๆไอ้ลุงโอ้ยไอ้ลุงพายเก่งมากและสุดยอด
โอ้ยหิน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 
ลงหินเอ้ยลุง
โอ้ย
ทุกคนเห็นไหมบอลลูนอยู่ใกล้ๆเลยค่ะ
อุ้ยใหญ่มาก
สุดยอดเลยทักทายเขาหน่อยสบายดี
<laughs> ก็ได้ยินมาล่ะ
โอ้ยเห็นทั้งบอลลูน
<laughs> จะสวยแล้วนะ
อย่าถุยน้ำลาย อย่าถุยน้ำลายโอ้
แม่
เฮ้ย
ทำวอล์กกลางแม่น้ำ
ทำวอล์กกลางแม่น้ำค่ะสักพักแม่ก็จะว่ายน้ำให้ดูแล้วค่ะ
ทำวอล์กกลางแม่น้ำ ของแท้ของแท้
เดี๋ยวเราดูนะตอนสุดท้ายแม่อาจจะว่ายน้ำในวอล์กให้เราดู
เดี๋ยวแม่จะลากไก่ไปกินในน้ำค่ะ นู่นค่ะบอลลูนมาแล้วโอ้ย สวยมากสวยมากสวยมากบอลลูนสวยมากค่ะพี่บอลลูนสวยมากลุงมุมนี้สวยมากขอสักรูปหนึ่งได้ไหมเห็นไหมบอลลูนค่ะทุกคน
ใครว่าสวยบวกหนึ่งมาหน่อย <laughs>
งามหลาย
เรามาล่องคายักกันนะครับ อันนี้อยู่ที่วังเวียงสปป.ลาวนะครับ
วิวสวยมากค่ะทุกคนแล้วเห็นบอลลูนแบบใกล้ๆหน่วยใหญ่แห้งลูกใหญ่มาก
เอ อ อันนี้แค่120 บาท
ใช่
นี่เห็นไหม
ประสบการณ์ที่คุ้มค่ามากค่ะทุกคน
เดี๋ยวดู เดี๋ยวซูมให้ดู เดี๋ยวซูมให้ดู
สบายดี
<laughs>
สบายดี สุดยอดเลยค่ะทุกคนกิจกรรมที่วังเวียงนะคะ มีเยอะมากค่ะทุกคนไม่ว่าจะขึ้นบอลลูนล่องคายักล่องห่วงยางนี้นะคะ มีครบเลยค่ะ ธรรมชาติมากค่ะที่นี่ค่ะ
ว้า
ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย